สวัสดีครับ จากร้านที-โฟนฟิกเซอร์วิสกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนจอ vivo Y22 นะครับ อันนี้ จอแตกนะครับ คุณนึงถอดซิมก่อนนะครับ ถาดซิมก็อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ แกะตัวขอบข้างได้เลยนะครับ หาอะไรแบนๆนะครับ มางัดนะครับ งัดให้ออกนิดหนึ่งนะครับ พอออกแบบนี้นิดหนึ่งเราก็ใครมีเล็บก็ใช้เล็บได้เลยนะครับ ใครไม่มีก็ถ้าใครมีปิ๊กพลาสติกแบบนี้ก็ใช้ปิ๊กแบบนี้ปิ๊กพลาสติกแบบนี้นะครับรูดได้เลย นะฮะรูดแบบนี้นะครับ มันจะแน่นนิดหนึ่งนะครับ ตรงขอบนะฮะมันจะแน่นนิดหนึ่ง พอออกประมาณนี้นะครับ เราก็งัดข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเลาะด้านบนออกนะครับ เพราะว่ามันจะมีแพรสแกนนิ้วอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเรางัดขึ้นมาแรงแพร ตัวแพรนะครับ สแกนนิ้วจะขาดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตได้เลยนะฮะ ฝาครอบบอร์ดออกนะครับ เสร็จแล้วก็ เอา แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นสแกนนิ้วนะครับ แล้วเราก็ แกะตัวแถบเขียวนี้นะครับขึ้นมา เราก็เอาแถบสีขาวออกมาจากแถบสีเขียว แล้วก็จับ แถบสีขาวไว้แบบนี้นะครับ เราก็ดึงได้เลย ใช้แรงหน่อยนะครับ ออกแล้ว เสร็จแล้วเราก็ลอกแถบสีขาวนะครับ จากนั้นเราก็ แกะช็อกเก็ตจอออกมาแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็หาอะไรบางๆซอสตรงเคสกลางนะครับตรงขอบจอเราก็ใส่น้ำยา ลอกกาวเข้าไปนะครับถ้าเกิดใครไม่มีน้ำยาก็ ใช้ไดร์เป่าให้ร้อนๆนะครับอย่าให้ร้อนมากนะครับเราค่อยๆงัดขึ้นมา ค่อยๆงัดนะครับไม่ต้องงัดแรงมากเพราะเดี๋ยวขอบ ตรงเคสกลางเนี่ยจะเสียจะหักได้นะครับ กาวจะแข็งนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วพอเข้าไปอย่างนี้เราก็พลาสติกนะครับสอดเข้าไป พอเขาได้อย่างนี้เราก็รูดได้เลยนะครับ แกะกล้องหน้าออกก่อนนะครับเพราะว่ากันน้ำยาหรือว่ากันเราไปโดนนะครับเดี๋ยวกล้องหน้าจะเป็นรอย โอเคออกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีตะแกรงกันฝุ่นเราต้องเอาออกมาแล้วใส่กลับคืนไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เรามาเก็บกาวก่อนนะฮะ เก็บให้สะอาดนะครับ เพราะเกิดเราเก็บไม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวเราใส่จอใหม่เข้าไปอ่ะ จอมันจะไม่สนิทนะครับ แล้วพอใช้สักพักจอก็จะหลุดได้
เจ๊ของเขาใช่ไหม อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ทำไม่ได้ ถ้าไม่ได้ข้างนอกค่ะไม่ทำไม่ได้ ไม่ได้ ใช่
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองจอกันนะครับ ครับ อันนี้เราลองจอเรียบร้อยแล้วนะครับ จอใช้ได้ เดี๋ยวเรามาติดกาวที่ตัว ขอบจอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ให้พอดีตัวขอบจอนะครับ ถ้าเกิดใส่เยอะเดี๋ยวมันจะล้นนะครับ จะเลอะเทอะ แล้วเราก็เอาแพรจอเข้าแล้วก็เอาข้างล่างลงขอบจอก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเลื่อนให้เข้ามุมนะครับ ทั้ง4มุมนะครับ เสร็จแล้วเราก็น้ำยานะครับ ที่เราลอกกาวอะครับ เช็ดนะครับ เช็ดครับกาวที่มันเกินมานะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บคราบกาวให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวแพรจอได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ใส่ขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กล้องหน้านะครับ แล้วก็ใส่ตัวแพรสแกนนิ้ว แล้วก็ใส่ฝาครอบบอร์ดนะครับ แล้วก็ใส่น็อตได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ใส่ฝาครอบนะครับ ใส่แถบที่มีปุ่มกดก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่าง ใส่ขัดซิมนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวลองเปิดเครื่องเทสนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใครมีเทปพันจอก็ใช้เทปพันจอพันทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็เอายางนะฮะ มัดทิ้งไว้สัก 4-5 เส้น 2 ชั่วโมงเหมือนกันแล้วค่อยเอาออกนะครับ โอเคครับเร่งแสงเบาแสงได้นะครับ สัมผัสได้ปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจอ vivo Y22 ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ